อร่อยติดใจวันนี้ซ้ำรอบ
ใช่
2 รอบ 2นะถ้าเป็นรอบ 3นี่อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวผมต้องเอาของฝากมาให้ละ
แล้วชุดนี้ยังไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
เอ๊ะเราก็หวังนะเนี่ย
เดือนมีนาคม 2025 ตามใจปรารถนานะครับอยู่คู่กับร้านเฝอเลยนะฮะสองแบรนด์คู่กันเลยที่พัทยาเขาพระตำหนักอ้าวอร่อยติดใจวันนี้ <laughs> กลับมาที่เดิม 9 เดือนที่ผ่านมาเราเคยมาร้านนี้แล้วร้านเจ๊เมียดอาหารป่าบ้านบึงติดใจวันนั้นบอกอร่อยแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยวันนี้ซ้ำรอบ
ใช่
2 รอบ 2นะถ้าเป็นรอบ 3นี่อะไรจะเกิดขึ้นก็คงจะได้ป้ายไปแต่วันนี้รอบ 2เพราะฉะนั้นเอาก่อนเลยมาถึงก็ซัดเลยนะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใครไม่เคยดูคลิปก็ไปดูซะเมื่อ 9 เดือนก่อน ร้านเจ๊เมียดอาหารป่าบ้านบึง
บ้านเบิง
จะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปว่ายังไงนะที่นี่อาหารอร่อยหลายอย่างวันนั้นเราติดใจเยอะแยะเลยอ้าววันนี้เอาไก่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไข่ไปก่อนเลยร้อนๆนี่ไงป้ามาแล้วป้า
คะ
ค่ะ
มาทำกับข้าวมาให้กิน
มาเช้า
ป้าเชิญนั่งครับ
จ้า
เป็นไงบ้างครับ9 เดือนที่ผ่านมา
โอ้ดีมาก <laughs>
หลังจากอ
ดี
อกคลิป
ดีดีมากเลยดีมากขอบคุณบ่นนิดหน่อย
ดีแม่ครัวบ่นเหรอ บ่นนิดหน่อยบ่นว่าอะไร
<laughs> บ่นอยากให้มาอีก
อุ้ย
อ่า
บ่นว่าอะไรเหนื่อยดิไม่ได้มาเพราะว่ามีบางคนเขาบอกว่าเขามาแล้วไม่ได้กิน
<laughs> ไม่ทันโหคนเต็มที่จอดรถก็ไม่มีโต๊ะก็ไม่พอนั่ง
ค่ะ
โอ้โห
รอทีไป20-30 คิวอ่ะเขารอกันไม่ไหว
อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ
ดูเดือด
รถเข้าไปจอดไปนู้นเข้าไปข้างในตรงนี้ก็ที่จอดรถเต็มหมด
โอ้โห
ทำไม่ทัน
ไม่ทันนะ
ฮะ
นั่นแหละ
เมนูใหม่
นี่
ต้
เมนูใหม่วันนี้ผม
มปลากระบอก
มาซ้ำเมนูเดิมที่ครั้งก่อนผมมา
ฮะ
ก็วันนี้มีกะเพราไก่บ้าน
กะเพราไก่บ้านฮะ
อ้าวเอาก่อนเลย
ต้มยำไก่บ้านต้มยำปลาช่อน
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
พอดี ผมจะแวะไปพัทยา
ค่ะคะ
ก็เลยต้องผ่านมากินนี่ก่อนเลยมื้อเช้า
<laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
มาก่อนแวะก่อนแล้วก็ อร่อยติดใจไงคราวที่แล้วเราอร่อยเนาะ
ๆอร่อย
อร่อยครับ
<laughs> อร่อยทุกอย่างมีปลาสดสดๆแล้วมาเช้านึงมาส่ง
จัดจ้านเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหม
คราวที่แล้วเรากินอะไรนะนี่เรากินอร่อยหลายอย่างอ่ะ
อะไรอย่าง
กินไม่ทันลืมไปเอาก้อยหนังคางคก
ยังไม่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> หนังกบแท้
ไม่ใช่
ป้าทำหนังกบ
หนังกบ
ๆหนังกบของแท้ของแท้ ต้องจิ้มพริกปลาร้าด้วย
เหรอ
น้ำพริกปลาร้ายังมีอยู่
โอ้ครับ ก้อย
อันนี้
ต้มยำอร่อยมาก
อร่อยมากนะ
เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม
นิ่ง
19 ปีแม่ครัวยังไม่เคยเปลี่ยนนะ
มีแฟนหมดยังตอนนี้
ไม่มีทุกคนเป็นไม้หมดทุกคนยันคนเด็ดกะเพรา
เด็กเอาเปล่า
ทำไมเขาไม่กันนะครับ
ผัวตายไง
ก็รู้แล้วทำไมเพราะอะไรกินทำอาหารอร่อยจัดเลยหัวตายเลย
ผัวตายผัวหนีตายนี่ปลากระบอกต้ม
กินจนตาย โอ้ย
รสจัดเอาเมนูใหม่
โอ้โหครับขอบคุณครับ
อ่ะ ทานมา
แต่ป้าก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
สวยเหมือนเดิมไหม
ใช่
เหมือนเดิมเลยค่ะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
ป้าอะไรก็ยังคงที่อาหารยังคงที่ความสวยต้องคงที่
อือหื
คงเดิม
อ ทำไมหนูน้ำหนักไม่คงที่เลย
น้ำหน้าหนูล่ะไม่คงที่นี่เนี่ย
ไม่ต้องพูดคนดูก็ไม่รู้หรอก
<laughs> หนูไม่รู้นั่งอยู่นะ
ไม่รู้หรอกพูดมา
<laughs>
เรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยก็เป็นมาเกือบ8 ปีแล้ว G Formula มันเป็นสูตรที่เรียกว่าสูตรล่าสุดเขาใช้ทฤษฎีของรางวัลโนเบลและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นโภชนะบำบัดมันไม่มีสารตกค้างธรรมชาติ 100% อร่อยเหมือนเดิม
นี่
เราชอบต้มยำอ่ะ
แม่นหม่อม
ขอบคุณครับ
รสชาติ ลองชิมรสชาติดูก่อน
นี่ กินไม่ทันนี่ปลากระบอก
ปลากระบอกต้มส้ม ต้มส้มแบบโบราณโบราณ
มีพริกแห้งโรยด้วย ว้าย ร้อนด้วยนี่ที่นี่นี่ต้องบอกว่า จัดจ้านดูเดือดเลือดพุ่ง
จ้ะ
เอาเข้าไปอร่อย
รสชาติเปรี้ยวหวานหน่อย
คือรสชาตินิ่งจริงๆ
เค็ม
คือต้องบอกว่าตอนที่คนเยอะๆนี่มีแกว่งบ้างไหม
ไม่อะค่ะก็คือว่าไม่รีบก็ทำปกติไม่เร่งไม่รีบรีบมากอาหารจะไม่ปกติไม่ถูกต้อง
นี่ นี่
แล้วก็บอกให้รอคนไหนรอได้ก็เขาก็รอนะ 2 ชั่วโมงอ่ะเขาก็รอ
ค่ะ โอ้โห
ถ้าคนรอไม่ได้ฮะ
มันช้าตรงที่นั่งทานแล้วเอาใส่ถุงกลับบ้าน เหมือนคนสั่ง5
อ๋อ
อย่างกลับบ้านอีก5 อย่าง6 อย่างเงี้ย
อร่อยมาอีกแล้ว
อันนี้แกงป่าปลาช่อน
ครับ
น่ากินมากเลย
นี่แม่ขาวสดปิ้ง
คือมื้อเช้า
อันนี้กบกระเทียมค่ะ
โอ้โห
กบกระเทียมอันนี้กบ
ยังนี่น่อง
น่องเป็นน่องค่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้กบภูเขาหรือเปล่า
ไก่น่องไก่เรียกพี่
มันใหญ่มาก
อันนี้น่าจะเป็นช่วงปีกบน
ไก่ปีกบน
โอ้ย คือรสจัดจ้าน เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
อร่อยเหมือนเดิม อุ้ย
อืมร้อนร้อน ร้อน
ร้อนอะไร
ร้อนระอุเลย
เนี่ยนะร้อน
มันระอุ
ไม่ร้อนเท่าไหร่มันออกฉุยๆนี่แกงป่าเป็นท่อนน่ากินมากได้ไหม นี่เอาน้ำหน่อย
ไม่รู้จะตักอะไรเลย
โอ้ยคือมานี่โดนหลายอย่างเลยแล้วก็เนี่ยดูดิ ดูความเข้มข้นของน้ำเนี่ย
ที่นี่แกงป่าจะตำเครื่องแกงเองทำเครื่องแกงเองหมด
โอ้ยตายแล้วปะเก็นกูแตกแล้วตอนนี้ คือต้องบอกว่าไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลือกไม่ถูกคือมันเด็ดหลายอย่าง จริงๆป้านี่ครั้งหน้าเนี่ยถ้าผมมานะ
เด็ดหลายอย่าง
เดี๋ยวผมต้องเอาของฝากมาให้ละ
แล้วชุดนี้ยังไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้เอามาครับ
เอ๊ะเราก็หวังนะเนี่ย
ว้าย
เอ๊ะทำให้เราผิดหวังอีกอะ
ว้าย ว้าย
ทำไมต้องทำให้เราผิดหวังเนี่ย
ว้ายตายแล้ว
นะ
อุ้ยรู้ด้วย
กะว่ามื้อนี้จะเลี้ยงนะไม่เลี้ยงนะเพราะว่าไม่มีของมา
มันเรียก
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ฝาก
อื้อหือ คือต้องบอกว่า
ไม่ต้องเลี้ยงนะมาที่ไหนใครก็ถามว่าหม่อมต้องจ่ายตังค์ให้เขาจ่ายให้เรียบร้อยเลยเขาบาทสลึงเขาไม่มีติเขาไม่กินฟรี
ไม่มีผมไม่เคยเป็นคนอย่างนั้นมาเบียดเบียนทำไม
เขาจ่าย ฮะ
มาต้องมาช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน
ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณมาก
โอ้แค่นี้ก็ เราก็มีความสุขได้กินอาหารอร่อย
กินอาหารอร่อย
นะร้านป้าก็ได้มีรายได้เพิ่มผมก็มีความสุขแล้ว
มีรายได้เพิ่มจะได้หลุดหนี้หลุดสินนะที
ดู พูดไปซึ้งเนี่ย
น้ำตาไหลเพราะเผ็ดเพราะเผ็ด
น้ำตาไหล
ไม่ได้เผ็ดมาก
โอ้ย อะไร
ซอฟ
แหนมถั่วกุ้ง ชื่อนี้ไม่ต้องคิดเลยนะ แหนมถั่วกุ้ง
ใช่
ว่าเผ็ดโอ้ยไม่ไหวแล้ว
อุ๊ยเอามาลองหน่อยสิ
คือ อุ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้ผ้าเย็นเย็น
นี่เดี๋ยวเสร็จอย่างที่เดี๋ยวเราไปต่อพัทยาจะมีข่าวมาบอกเดี๋ยวตามมาดูว่าพัทยามีอะไร เนี่ยเดี๋ยวไปพัทยาต่อวันนี้สุดยอดป้าเมียดอร่อยเหมือนเดิมจริงๆครั้งหน้ามาเอาของฝากมาให้ มีบอกว่าโอ้ยนึกว่าจะได้ด้วยโอ้เราก็ทำไม
เอาผ้าเย็นหน่อยไหมท่านหม่อม
เราต้อง 3 ครั้งไงเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
มาเอาผ้าเย็นมาให้
เอามาทีมงานมากินกันเถอะมา
นี่หอม
และนี่นะครับก็คือโครงการบนเขาพระตำหนักนะครับ Fisherman Village เป็นหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็ตรงนี้อาคารนี้เป็นที่หันหมูของเรานะครับตามใจปรารถนานะครับอยู่คู่กับร้านเฝอเลยนะฮะเราก็จะเปิด2แบรนด์คู่กันเลยที่พัทยาเขาพระตำหนักที่ Fisherman Village นี้โครงการเขาใหญ่มากแล้วก็จะเปิดแล้วในเดือนมีนาคม 2025 ข้างในเนี่ยเราก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเนรมิต built-in ใหม่ทั้งหมดวันนี้เรามารับงานโครงสร้างนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่นั่งที่เป็นแอร์ห้องแอร์แล้วก็นี่เป็นส่วนครัวแล้วก็เป็นส่วนครัวโชว์หันหมูแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นที่นั่งอีกที่จะเห็นทะเลสาบ แบบว่าทะเลสาบเทียมไม่ใช่ทะเลสาบเทียมเนี่ยทะเลเทียมเดี๋ยวเขาจะมีเรือประมงมีอะไรอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเลยประภาคารเพียบเลยเนี่ยโครงการนี้อลังการจริงๆก็มาพบกันได้กับตามใจปรารถนาหมูหันของเรากับเฝอนะครับมีทั้งแบบ indoor outdoor ที่นี่เขาก็มีร้านอาหารหลากหลายมีร้านคาเฟ่ใหญ่ๆร้านนิทานนะครับแบรนด์ดังๆของพัทยานะครับแล้วก็เป็น อาหารทะเลที่เขาแบบสร้างอาณาจักรเนรมิตขึ้นมาบนเขาพระตำหนักแบบนี้เลยเราก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับชาวพัทยาและเจอกันนะครับกับตามใจปรารถนาเจอกับผมด้วยผมจะมาอยู่ที่นี่แหละอยู่แม่งเป็นชาวทะเลเลย นี่แหละครับที่มาวันนี้พัทยาเขาพระตำหนัก Fisherman Village อย่าลืมบนเขาพระตำหนักเจอกันมีนาคมนี้ครับผม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก